เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้นะ อย่าลืมว่าไม่ใช่ดวงของคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ฟังแล้วนำไปปรับใช้นะคะ โอเค มาเราเริ่มกันเลยนะคะ มาดูพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ของคุณใบแรกนะคะ เป็นไพ่เดทนะ ใบที่2นะคะ เป็นราชาถือดาบค่ะ และ5ดาบนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิกค่ะ พลังงานของคนธาตุ ลมนะคะ ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองจริงๆแล้ว คุณมีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ชัดเจนในความต้องการ ชัดเจนในคำพูดนะคะ ชัดเจนในการกระทำ แล้วตัวของคุณเองก็ค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด แล้วตัวของคุณเองนะคะ ก็มีความคิดว่าถ้าหากความสัมพันธ์นี้น่ะไม่ชัดเจนสักทีนะคะ คุณก็พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน คือเหมือนคุณนะคะ มีธงในใจให้กับตัวเองนะ อาจจะอีก 5 สัปดาห์นะคะ หรือว่าอีก 5 เดือน ถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้า ไม่มีอะไรชัดเจน ตัวของคุณเองก็พร้อมที่จะ move on เพราะบีอะค่อนข้างมั่นใจ เพราะตัวของคุณเองเป็นราชาถือดาบนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เรียกว่าไม่อยากให้มันมีอะไรคาราคาซัง อยากที่จะให้ทุกอย่างนะคะ มันเปิดเผยนะคะ ถ้าเราจะรักกันก็ต้องให้ทุกคนรับรู้ ไม่ใช่ว่ามาแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้นะคะ หรือรู้กันเพียงแค่2คน ตัวของคุณเองไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ พอที่ผ่านมาตัวของคุณน่ะก็ดูเหมือนว่าคุณผ่านความเสียใจเรื่องของความรักนะคะ มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน เพราะว่าไม่ว่าจะรักกับใครนะคะ ครั้งใดก็ตามเนี่ย ก็มีแต่คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณสักที ตัวของคุณเองนะคะ จริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้าไม่เจอความรักที่ มันดีจริงๆน่ะ ก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า เพราะด้วยความที่ราชาถือดาบขึ้นมา บีค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการใช้ชีวิตมากค่ะ รักการทำงานนะคะ รักครอบครัว รักเพื่อนฝูง มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของคุณเองก็อาจจะไม่ได้ง้อเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่เพียงแค่ว่ากับคนคนนี้น่ะน่าจะคุยกันมานานแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันดูไม่คืบหน้า คุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่า อาจจะนะคะต้องปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปหรือเปล่า นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะ The Tower นะคะ 7 เหรียญ ราชาถือไม้ จริงๆแล้วเนี่ยราชาถือไม้นะคะ ตอนที่บีสับไพ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไพ่ใบนี้เขาพลิกมาแล้วล่ะ แต่ว่าปกติแล้วบีจะไม่ได้ใช้ไพ่ที่มันตกหรือว่ามันพลิกออกมาเนาะ มักจะเก็บกลับเข้าไปในกองเหมือนเดิมนะคะ ทีเนี้ยพอจับออกมาใหม่ได้เขาออกมา นั่นก็แสดงว่า เขาคนนี้นะคะอยากจะออกมาจริงๆนะคะ พลังงานคือพลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดวันอังคาร คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูดีนะ ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เซ็กซี่นะคะ มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจมากๆเลย แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์มากๆนะคะ ทั้งคุณและเขาเป็นราชาเหมือนกัน บีจึงมองว่าอายุนะคะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณเองจะเป็นคนนิ่งจะเป็นคนเงียบจะเป็นคนเนียบ แต่เขาเองจะเป็นคนสนุกเป็นคนเฮฮาเป็นคนเพื่อนเยอะนะคะ รักปาร์ตี้รักสังสรรค์แหละนะ แล้วมันดูเหมือนกับว่านะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็เรียกว่าไม่ได้รีบจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า7เหรียญที่ออกมาตรงนี้คือเรื่อยๆเรียบๆเคียงๆนะคะ ไม่อยากที่จะให้มันมีอะไรที่แบบว่ารวดเร็วมากเกินไปเนาะ ถึงแม้ว่าบุคลิกของเขาเนี่ยค่ะจะดูเป็นคนที่มีสายตาแพรวๆก็ตามนะคะ แต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้อยากที่จะรีบในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แล้วมันดูเหมือนกับว่าตอนที่คบกันเนี่ย คนคนนี้เป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนนะ แต่พอเขาเข้าหาคุณแล้วคุณเปิดใจทีนี้มันเหมือนกับว่าฝั่งคุณเองเป็นฝั่งที่ส่งข้อความหาเขา หรือเป็นฝ่ายไปพบไปเจอกับเขานะคะ ก่อนซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเขาเองก็นิ่ง บีมองว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ตอนที่จีบกันใหม่ๆ บีมองว่าเขาเป็นคนเข้าหาคุณนะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาใช่ไหมคะ ที่ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนน่ะ มันก็ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างมันดูเรื้อรังกันมานานแล้วจริงๆอย่างที่บีพูดไปว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนคบกันมาแบบหลายปีมากนะคะ 8 ปี 10 ปี 13 ปี แต่สถานะคือก็ยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ตัวของคุณเองนะคะไม่อยากคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วตัวของเขาถามว่าเขารู้ตัวไหมว่าคุณเองไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาเองไม่รู้ตัวนะคะ เขาเองไม่รู้ตัวในเรื่องของการคาดหวังในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะเหมือนตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้พูดกับเขาอีกก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะดูเหมือนว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่เรียกว่าพูดครั้งเดียว และจะไม่ซ้ำ ไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆ ไม่ชอบจู้จี้จุกจิก เรียกว่าถ้าคำไหนคือคำนั้นพูดไปแล้วจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณจะไม่พูดอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองนะคะก็เลยไม่รู้ความต้องการของคุณ ทุกอย่างในความสัมพันธ์บีก็เลยมองว่ามันก็เรื่อยๆกันมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนหรือว่าหลายปีที่ผ่านมา แต่ความสัมพันธ์เนี้ยบีค่อนข้างมั่นใจว่าคุยกันมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนอยู่ข้างๆกันตลอดละค่ะ ก็คือหันมาก็เจอแหละนะคะ แต่เพียงแค่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเท่านั้นเองอ่ะเรามาตอบคำถามนะคะว่า เขานะคะพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณแล้วหรือยัง 9ดาบนะ 5เหรียญ The High Priestess The Empress The Moon โอเค The World เดี๋ยวบีเปิดไพ่ความรักเพิ่มไปเลยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะอ่านให้ฟังทีเดียวเนาะ เพราะว่าถ้าเอาจากไพ่ตรงนี้นะบีก็มองว่า เขายังไม่พร้อมในตอนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ายังไงทำไมนะคะ ถนอมรัก ความทรงจำ ต้องเลือก พัง เล่ห์เสน่หา ขออีกสิ โซ่ทองคล้องใจ ข้อจำกัด หลง ล่มโพล่มไทร แล้วก็กระบองเพชรนะคะ โอเค ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่บีพูดค้างเอาไว้นะคะ นั่นก็คือคำตอบนะคะว่าเขาพร้อมหรือยังที่จะชัดเจน พี่ไพ่บอกว่าเขายังไม่ได้พร้อมสำหรับความชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เพราะว่านะคะ The Empress แล้วก็ The High Priestess ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ยังคงเป็นไพ่ที่มีความสับสนในใจหรือเป็นไพ่ของความไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่าจะสามารถถนอมความสัมพันธ์หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นะคะเติมเต็มซึ่งกันและกันได้จริงๆไหม คือมันมีข้อจำกัดเกิดขึ้นในฝั่งของเขา แต่ที่แน่ๆนะคะ มันมีสถานการณ์ของการขาดความมั่นใจ แม้ว่าเขาจะเป็นราชาถือไม้ที่ค่อนข้างชอบบริหารเสน่ห์ที่ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจอะค่ะ แต่จริงๆแล้วลึกๆตัวตนของเขาเองเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจอะไรเลยนะ แต่เขาแค่แสดงให้กับทุกคนเห็นเพื่อปิดจุดอ่อนของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แต่พี่ไพ่ก็บอกว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะ อนาคตที่มันไกลออกไปนะคะ มันมีโอกาสที่จะชัดเจน แต่มันไม่ใช่เร็วๆนี้ ไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าเอาไว้ว่าอีก 5 สัปดาห์คุณจะรอแค่นั้น หรืออีก 5 เดือนคุณจะรอแค่นั้น บีบอกได้เลยว่า มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ในระยะเวลานั้นค่ะ เร็วสุดก็คือ 9 สัปดาห์หรือว่า 9 เดือน นะคะ เร็วสุดคือ 9 สัปดาห์หรือว่า 9 เดือน เพราะไพ่ใบแรกของเราได้เลข 9 แต่ไพ่ของคุณน่ะมันขึ้นมาเป็นเลข 5เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามันเกิดใน 9 สัปดาห์เนี่ย มันก็จะทันระยะเวลาที่คุณตั้งเอาไว้ เพราะมันก็ไม่เกิน 5 เดือนถูกไหม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นระยะเวลาเดือนล่ะ แน่นอนค่ะ มันจะเกินจากที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าคุณจะรอแค่ 5 เดือน แต่เขามา 9 เดือน แล้วที่สำคัญเลยนะ บีเห็นอย่างนึงแล้วค่ะว่าเขารู้ใจตัวเอง ไม่ใช่ว่าไม่รู้ เขารู้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง คุณรู้สึกกับเขายังไงนะคะ แต่การที่เขาเองไม่รับปาก การที่เขาเองไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณนะคะ ต้องการเลยเนี่ย มันคือตัวของเขานั้นยังไม่พร้อมจริงๆ แล้วจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้ เขาก็รู้นะว่าเขาอาจทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันพังกันลงไป เขารู้นะคะว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะสิ้นสุดลงไปก็ได้ เพราะตัวของคุณเองเป็นคนชัดเจนสิ่งนี้เขาเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งมากๆในความเป็นตัวตนของคุณ แต่แค่ว่าในบางครั้งตัวของเขาเองนะคะ ค่อนข้างจะคลี่ขลาดนะคะ บีมองว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดเรื่องของความรักมากๆเลย ต่อให้เขาจะแบบว่าดูเหมือนจะ เรียกว่า เพย์บอย บีมองว่าเขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าลุคของเขามันออกเป็นแบบนี้จริงๆนะ ต่อให้เขาจะเป็นคนที่ชอบหวานเสน่ห์นะคะ เล่นหูเล่นตายังไงก็ตามแหละ แต่ความรักที่จริงจังอะค่ะกับคุณเนี่ย มันทำให้เขากลัว ถามว่าการที่เขากลัวเนี่ย เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าขาดอิสระใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วการที่เขากลัวเนี่ย เพราะตัวของเขาเองเนี่ยไม่ต้องการนะคะ ที่จะจริงจังกับคุณในอนาคตใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ในอนาคตตัวของเขาเองยังต้องการที่จะชัดเจนกับคุณ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ แล้วบีก็มองว่าตัวของเขาเองนะคะ จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างตามระยะเวลาที่ไพ่ให้ไปนะคะ ถามว่ามันมีระยะเวลาที่มากกว่านั้นไหม ถ้าเป็นเดือนนะไม่มีนะ นานสุดก็คือ9เดือนนี่แหละค่ะ นานสุดก็คือ9เดือนนี่แหละนะคะ พอไพ่ใบสุดท้ายมันปิดจบมันเป็นเลข21มันอาจจะเป็นวันที่21ในเดือนใดเดือนหนึ่งก็ได้นะคะ หรืออาจจะ21สัปดาห์ก็ได้เหมือนกัน แต่บีก็ไม่อยากให้21เดือนเนาะ มันก็จะแบบบั่นทอนกำลังใจของคุณที่ฝั่งคุณเป็นฝั่งรอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอาแค่9เดือนก็พอแล้ว เพราะบีก็มองว่าการรอให้สถานะมันชัดเจนเนี่ย9เดือนเนี่ยมันก็นานมากพอแล้วเนาะ เพราะว่าบางคู่บางคนคือรอกันมาหลายปีแล้วอะแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ชัดเจนสักที เราบีค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะยังไม่ชัดเจนเร็วๆนี้แน่นอน แต่ว่าในอนาคตอะค่ะ มันจะมีความชัดเจนให้คุณได้ เห็นนะคะ อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะรอเขาได้นานแค่ไหน เพราะบีค่อนข้างมั่นใจว่าเมื่อคุณลงดาบไปแล้ว ด้วยความที่คุณเป็นราชาถือดาบนะ เมื่อคุณลงดาบไปแล้ว คุณจะไม่เปลี่ยนคำแน่นอน เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้ว คุณจะไม่ย้อนกลับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะว่าคุณจะรอเขาหรือไม่รอ เพราะความสัมพันธ์นี้ในณเวลานี้เขายังไม่พร้อมชัดเจน แต่ในอนาคตนะคะ เขาคิดที่จะชัดเจนกับคุณนะ เพิ่มให้นะคะ อีก6ใบจากไพ่ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือบีอะเห็นไพ่ เนี้ยออกมาแล้วบีมองว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ในอนาคตที่มันไกลออกไปมันจะชัดเจนจริงๆนะ เพราะคุณและเขามีความเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกันนะคะ หรือแม้กระทั่งการเป็นคู่กรรมของกันและกันนะคะ แต่ทีเนี้ยมันอาจจะ ไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะคะ เพราะว่ามันมีความกลับตาลปัตรเกิดขึ้น และความกลับตาลปัตรที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ บีก็มองว่ามาจากคุณ คุณอาจจะรู้สึกปลงก็ได้ค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า หรือฉันเหมาะที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า หรือฉันไม่เหมาะที่จะมีความรัก คุณอาจที่จะถอยออกมาแล้วอยู่ตัวคนเดียว อันนี้คือเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ในความสัมพันธ์นี้น่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้ในอนาคตอะค่ะ ยังไงก็มีโอกาสชัดเจนจริงๆนะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ สถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ที่ในตอนนี้คุณควบคุมอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณและเขามีความเป็นคู่เก่าที่ตามกันมาจริงๆนะคะ ที่นางฟ้าก็ย้ำให้กับพี่ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจเพื่อรับพลังงานความรักนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เร็วๆนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและก็เขา หรือถ้าหากว่าเร็วๆนี้จะใกล้วันครบรอบ บีก็มองว่าก็น่าจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะ เนี่ย อันที่จริงแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ยังคงมีความเสน่หาในกันและกัน ยังคงมีความต้องการในกันและกันอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วบีก็มองว่าตัวของคุณเองนะเป็นคนใจแข็งก็จริงล่ะค่ะ แต่กับเขาคนนี้นะบีก็มองว่าคุณก็ใจอ่อนให้กับเขามาตลอดนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้องรอนานสักนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะคุ้มค่ากับการรอแน่นอน มาดูวันเดือนวันเกิดนะคะ เดือนเกิดเนาะ หรือว่า วันที่นะคะ ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 11 ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 12 ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่ 10 ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 2 คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 23 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณและเขาใช้ได้หมดเลยค่ะ ตัวเลขแรกนะคะก็มีเลข 23 77 51 95 59 และ 88 นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ